ว้าว วันนี้อาหารเช้าแบบ
เล่งบ่
แบบภัตตาคารครับ นี่กะเพราหมูกรอบครับพี่น้องไปซื้อมา กินกับเพื่อนสองคนครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนบูดอืม อืม
แซ่บบ่
อืม
เล่งเขาพี่น้องเขาก็บ่สมโทรมาบอกสุกอยู่ดอกว่า อืม ดอกก็สวย
อืมไข่เจียว
อืมไข่ต้มหรือแซ่บ
อุ้ยเอามาเถอะ
กิน
อืมเข้ากัน
เราต้องกิน หมอเขาถึงต้องกินเขา
มีซอสบ่ อืม เพื่อน ตักข้าวมาอีกในจานหนึ่ง
โอ้ยกินกับกันมันหอมกัน
นะ
เขาตั้งตักซ้ำนั่น ให้มันหอมกันมันแสบจังว่าให้หรอก เขาบังคับเขาเนี่ยมันสิงามกว่านี้
อืมพี่น้อง
อันนี้จัง มันอยู่จะให้หนูเดียว มันเป็นของแฉะ
อืม
เดี๋ยวตั้งให้
อร่อยมาก แอดมินคือนอนแบบสามหมื่นแล้วเนาะ
ลูกบ่เบิดติ อย่าถามหามจังหน่อยย่างมา
อร่อยมาก
ยายนะเอิ้นใส่เฮา
ไป
นี่ขายน้ำไหม
เออใช่ไป
เอิ้นใส่การใช้มือนั่นเด้ เฮาเลยว่าบ่ข่อยสิรู้ที่ว่าเจ้าอยู่หั่น
อืม
เพิ่นบอกเฮาไปลกกาซอยเพิ่น
ยายแสงบ่
เออ
อืม
แซ่บบ่ให้ทอไข่
อร่อย
เอาซอสใส่เอา ครับ ผ่านไปเอาให้คนใหญ่เฮียน
ยัดลงยัดลงพุ่นละบายพุ่นละ
เอาเขาไหมคนมา
หืม
เอาเขามาต่อเดี๋ยว ว่าตอนเนี่ย
อืม อร่อย
ใช่
อืม
ท่านกินอยู่
เด่นไปกรุงเทพเลยเนาะ
สงสัยป่ะ
มาเด้อพี่น้อง ดูลองกินเถอะเนาะนั่นเนาะ มื้อสื่อเครื่องมันสุกอยู่
อืมคิดยาว
อืม เพื่อนเธอไปแล่นอยู่พุ่นจักอีหยัง แล่นตำหน้าตำหลังนะ
นี่จะกินหอดบ้านแล้ว
หืม
ไปบ้านแล้ว ดีๆแม่มาเลยความสุขแต่ละคน
ที่หนึ่งไปใช้คือมื้อนี่
กินข้าวงาม
อืม
เขามาหาอยู่น้ำมาแรงว่างกับเขามาหา
หืม
โอ้เมื่อก่อนนั้นมาเรียนน้ำดูมันซื้อผัดไทยมากขึ้นเนาะ
อืม อืม อร่อยเนาะ
อย่างเขา แซ่บอยู่
อืม
อร่อยอยู่
แดดแดด ใครแต่ว่าฝนบ่ตกนะเมื่อคืนนี่เนาะ
อืม อืมแม่ง
ดวงดีครับ
แม่งอหย่างมาจับแจ่มเลย
หืม
แม่งอหย่างมาจับแจ่ม
มันเนาะ
บ่บ่บ่แม่งอหย่างบ่มันคือจังเต่าทองเลย
อืม
กินฟ้าวเขาฟ้าวเขาบ่ฟ้าวเฮาหลังเฮาจุกเขา
ร้านข้าวมันไก่อะ มีร้านข้าวมันไก่
อืม
เขามีขาย
แซ่บอยู่ ปอมแปมที่เพิ่นตื่นเนาะ
ให้ก่อน
ปอมแปม
มันตื่นหรอก นั่งไปกรุงเทพก็มือ
ตัว
นั่นแหละมาไล่พวกบอกย้ายมันขึ้น พวกจ่าเนี่ย ผู้ใดๆก็ดีใจนำเนาะ
ก็ไปบ่เนี่ย
ไป
กรุงเทพ
อืม
มันเป็นหมู่ห้องเนี่ย
ไปแล้วกันก็ยังบ่ไหวอยู่
มาเนาะ ก็มันไก่ปลอมเลย
ไปขับรถจังไหน มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ต้องมีการนอนเว้นเกิดขึ้นล่ะ นอนน้อยแต่นอน อืม หมู่บ้านเนี่ย มั่วกูเก่งบ่ ยางทายได้สามสิบสามคลิป
อืมไม่เห็นตัวลง
ผู้เดียวแบบอืม
ถ้าจำน้ำลูกได้อยู่
เนาะ
เก่งตัวลูกได้
บ่ได้หอดเหี่ยว บ่มีเวลาเหี่ยวเลยคือว่า
พักน้ำ
บ่มีเวลาหอดกินเวลากินข้าวมากินข้าวตอนหาโมงแลงข้าวเที่ยง
กินน้ำแม่พักน้ำแม่ เหนื่อย
ว่าทายมวนไปหนาเนาะ บ่เข้าผู้นั้นมาบ่เข้าผู้นี้มาแล้วโอ้มันม่วนเด้
สามสิบบ่แม่นธรรมดา
อืม แต่สามสี่คลิปเขาก็เมื่อยแล้ว เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับอร่อยไหมเพื่อน
อร่อย
อืมสุดยอด สวัสดีครับ